สารคดีฝรั่งทัวร์โรงแรมสยอง พบยันต์ลึกลับผนึกสิ่งชั่วร้ายในห้อง แต่คนไทยบอกคุ้นๆนะ สารคดีชื่อดัง Free Documentary ที่มีผู้ติดตามกว่า 2 ล้านคนบน YouTube ได้ปล่อยตอนพิเศษ โรงแรมที่น่ากลัวที่สุดในโลก โดยพาไปสำรวจโรงแรม Amber Court ในมาเลเซีย โรงแรมแห่งนี้มี 23 ชั้น เปิดมานานกว่า 25 ปี แต่เก่าและน่ากลัวจนเหมือนโรงแรมร้าง มีรถเก่าถูกทิ้งไว้ในลานจอดรถ สร้างบรรยากาศสยองขวัญ พอลพิธีกรของรายการได้สัมภาษณ์คนเฝ้าร้านในโรงแรมที่เล่าว่า มีวิญญาณที่นี่ เพื่อนผมเคยได้ยินเสียงเด็กร้อง แต่ไม่มีครอบครัวที่มีเด็กพักที่นี่เลย จุดไฮไลท์ของสารคดีคือ เมื่อมาลิก ชายวัย 35 ปีที่อาศัยอยู่ที่นี่มากกว่าปีครึ่ง พาพอลไปดู ห้องต้องสาปที่ชั้น 13 ซึ่งถูกล็อกอย่างหนาแน่นและมีลูกกลอนกั้น มาลิกชี้ให้ดูสิ่งที่เขาเรียกว่ายันต์ของคนจีนที่ติดอยู่บนประตู โดยอธิบายว่าพวกเขาแปะยันต์นี้เอาไว้เพื่อปิดผนึกไม่ให้วิญญาณออกมาข้างนอกได้ แต่เมื่อคนไทยเห็นภาพต่างยิ้มกิ่ม เพราะนั่นคือยันต์ไทยธรรมดาที่เขียนว่าบ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุขดีแล ซึ่งไม่ได้เอาไว้ผนึกวิญญาณอะไรทั้งสิ้น แต่เป็นยันต์อวยพรให้อยู่เย็นเป็นสุขต่างหาก มาลิกต่างเล่าว่าไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับห้องนี้ แต่ผู้อยู่อาศัยคนล่าสุดบอกว่าเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเมื่อ 5 ปีก่อน และห้องก็ถูกล็อกไว้ตั้งแต่นั้น หลังจากนั้นสารคดีก็ดูไม่น่ากลัวอีกต่อไปสำหรับคนไทย ที่รู้ว่ายันต์ลึกลับนั้นแท้จริงแล้วเป็นเพียงคำอวยพรธรรมดาธรรมดานั่นเอง